สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์มาใหม่ครับ เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครเลหลังครับ ซึ่งมีตัวละครอะไรนั้นครับ เดี๋ยวเราลองไปดูในนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งตัวละครที่เขานำมาเลหลังครับ ในอีเวนต์นี้ก็จะมีบิสกิตครับมีดาร์คลูลูเบล สโนควีนอิซาเบลเซียวรี่ครับ มิเนอร์วาในชุดว่ายน้ำและก็เรน่าในชุดว่ายน้ำครับ ประมาณนี้ครับ ซึ่งในการตามหาบิสกิตครับเราต้อง เก็บสะสมหา วานสีรุ้งจำนวน5ใบครับ และก็ครับ ถ้าใครอยากได้อัญมณีของบิสกิตครับคุณก็ต้องตามหาอันนี้อีกเพิ่มอีก1ใบครับ เมื่อแลกแล้วมันจะไม่หายไปครับเมื่อแลกอัญมณีแล้วมันจะไม่หายไปเนาะเพราะว่ามันขึ้นว่าเป็นเจ้าของครับ ประมาณนี้ และก็ในการตามหาดารูลูเบลครับเราต้องเก็บสะสมหา วานสีรุ้งจำนวน5ใบครับเหมือนกัน และก็ในการตามหาสโนควีนอิซาเบลครับเราต้องเก็บสะสมหา วานสีรุ้งจำนวน4ใบครับ เซียวรี่ก็ใช้4ใบครับ ส่วน มิเนอร์วาในชุดว่ายน้ำครับเราต้องตามหา2ใบครับ แล้วก็สุดท้ายเรน่าในชุดว่ายน้ำตามหาแค่ใบเดียวครับ ในการตามหาปลาวาฬครับปลาวาฬสีรุ้งเราต้องตามหายังไงครับเราต้องเก็บสะสมหา โคมไฟโรแมนติกครับจำนวน2ใบ ตะกร้าปิกนิกจำนวน2ใบแล้วก็เก้าอี้ แคมปิ้งครับจำนวน2ใบครับเก็บสะสมอย่างละ2ครับ เราก็มาแลก วานสีรุ้งได้เลยนะครับ ถ้าใครอยากจะปิดบิดจิตครับ ก็เอา5ไปคูณครับ ก็เก็บสะสมอย่างละ10ใบครับ อย่างละ10ใบคุณก็ปิดบิดจิตไปเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้เซียวรี่ครับ มันตามหาวานสีรุ้งแค่4ใบครับคุณก็ต้องเก็บอันนี้ครับอย่างละ8ครับอย่างละ8ปิดอีเวนต์แน่นอนครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคครับเรามาดูอีเวนต์เขาดาวครับทีนี้อีเวนต์เขาดาว ก็อันนี้ได้จากอะไร การ์ดแผนที่สวนผลไม้ครับ ได้จากรางวัลอีเวนต์ login นะครับ ก็พยายาม login ทุกวันเนาะคุณก็จะได้รับการ์ดพวกนี้มาครับ เมื่อเราสะสมครบ1ใบครับ เราสามารถมาแลกสุดยอดลูกบาศก์เพชรครับเมื่อแลกแล้วมันจะไม่หายไปครับอันนี้ และก็ ถ้าเราเก็บสะสมครบ3ใบครับอันนี้ เราก็มาแลกจี้เครื่องรางครับ โอ้โห มีแต่ของดีๆเท่านั้นครับ ยกเว้น2จี้ครับ นอกนั้นดีหมด ยกเว้น3จี้นะก็คือรถตำรวจรองเท้าสีทองแล้วก็อุปกรณ์ผู้พิชิตครับนอกนั้นดีหมดเลย นะครับ เมื่อแลกแล้วครับมันจะไม่หายไปครับเพราะว่ามันบอกว่าเป็นเจ้าของ และก็ในการสะสมครบ5ใบครับ เราสามารถเอามาแลกการ์ด top 10ครับโอ้โห top 10ครับมีเมียนปุกครับชิเอลดาร์กไดออนครับเซียวลี่ก็มีครับ ประมาณนี้ครับก็ ลองมาแลกดูครับ เผื่อบางทีเราอาจจะโชคดีก็เป็นได้นะแล้วก็ในการเก็บสะสมครบ7ใบครับเราสามารถนำมาแลกลูกบาศก์300ถึง 1,000 เพชรนะครับ300ถึง 1,000 เพชร เมื่อเราแลกแล้วมันจะหายไปนะครับเมื่อเราแลกแล้วมันจะหายไปเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าคุณเก็บสะสมครบ7การ์ดแผนที่สวนผลไม้ครบ7ใบแล้วนะครับคุณก็ไปแลกพวกนี้ก่อนครับ ไปแลกพวกนี้ก่อนครับที่มันบอกว่าเป็นเจ้าของก่อนครับเมื่อเราแลกแล้วปุ๊บเราค่อยมาแลกอันนี้ครับ เราค่อยมาแลกเอา300ถึง 1,000 เพชร เพราะว่าไอ้พวกสีชมพูเนี่ย เมื่อเราแลกไปแล้วครับการ์ดวัตถุดิบมันจะไม่หายไปครับปกติแล้วมันจะไม่หายนะ ประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมล็อกอินทุกวันครับคุณก็จะได้รับการ์ดพวกนี้มานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับอันนี้เมื่อเราแลกแล้วครับมันจะหายไปนะครับการ์ดวัตถุดิบนะครับเมื่อเราแลกลูกบาศก์ไปแล้วมันจะหายไป นะครับ และก็อันนี้ก็กิจกรรมเดิมครับมีอีกไหม เขาจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ครับวันที่2กันยายนครับจะมีแผนที่สวนผลไม้เข้ามานะครับแผนที่ใหม่เนาะส่วนการ์ดตัวละครครับที่จะเข้ามา ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเป็นตัวอะไรนะครับก็รอติดตามเนาะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกมาไหม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมจะลอง สุ่มแจ็คพอตให้ดูนะครับ เดี๋ยวส่งไป cover ให้มันครบก่อนครับ ชึบเข้าไป โอเค95แล้ว มาไหมโอ้โหไม่มา เก้าอี้แคมป์ ผมว่าน่าจะออกยากนะ แคมปิ้งครับ อันกลางครับเก้าอี้แคมปิ้งออกยากแน่นอน โอ้โหได้โคมไฟมาว่ะ โคมไฟโรแมนติกนะครับ อีเวนต์นี้ผมว่าผมจะไม่ทำนะ เพราะว่าบิสกิตผมก็มีแล้วดาร์คลูรูเบลผมก็มีแล้วครับ ที่อยากได้ก็คือเซียวรี่ครับ เดี๋ยวให้ผมไปตัดสินใจก่อนครับว่าจะทำไหม หลังจากที่เจ็บหนักจากอีเวนต์ อะไร อีเวนต์ที่แล้วครับอีเวนต์จี้เครื่องรางไอจี้ปัดเชิญฟองอ่ะฮะ โอ้โห รอบผมไป 9,000 ครับอีเวนต์ที่แล้ว เกินไปนะบางทีอะล็อกมากครับเกมนี้ ได้แต่โคมไฟเหรอหมดแล้วครับ ได้แต่โคมไฟครับ นี่ครับแผนที่สวนผลไม้ครับเมื่อเราล็อกอินครับเราก็รับการ์ดพวกนี้มาเนาะ โอเคครับเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองแลกให้ดูครับเมื่อเราแลกแล้วมันจะไม่หายไปครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับแลกแล้วมันจะไม่หายไปครับมันก็จะยังคงอยู่ อยู่หนึ่งใบเหมือนเดิมครับเห็นไหมแลกแล้วมันจะไม่หายนะการ์ดวัตถุดิบแต่ว่าถ้าเรามาแลกรูปบาทนี้ครับ มันจะหายไปแน่นอนครับการ์ดวัตถุดิบเนาะ อ่านดูดีๆครับอ่านดูดีๆถ้าเขียนว่าเป็นเจ้าของครับถ้าแลกแล้วมันจะไม่หายไปครับการ์ดวัตถุดิบถ้ามันขึ้นว่าแลกเปลี่ยนครับถ้ามันขึ้นว่าแลกเปลี่ยนเมื่อเรากดแลกไปแล้วมันจะหายไปครับโอเคเนาะ โอเคครับสำหรับอีเวนต์นี้ ก็มีเพียงประมาณนี้ครับถ้าใครจะทำอีเวนต์นี้ก็ขอให้โชคดีในการทำอีเวนต์ทุกๆคนนะครับขอให้ปิดน้อยๆเนาะ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์แจ็คพอตครับ มีเมกาแจ็คพอตด้วยครับ50เพชรนะครับ ส่วนอัตราในการสุ่มครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ครับก็ลองอ่านดูเนาะอะไรออกยากออกง่ายครับ สามารถมาอ่านดูตรงนี้ได้นะครับ โอเคครับไปแล้ว ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปรีวิวคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ